สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
เป็นร่างทรงเพื่ออะไรนะ รายการในรอบนี้ของเราก็บอกได้แค่เพียงว่า มันเป็นคำถามที่ทุกคนในโลกคอยจะถามกันว่า การมีร่างทรงเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรนะ ผมก็จะมาบอกไว้พอแบบเป็นสังเขปโดยคร่าวๆโดยที่มีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน ก็ยังคงมาเป็นประธานเหมือนเดิมทุกรอบนะ เรามาทำรายการในรอบนี้เราจะอยากจะบอกว่าอยากจะประกาศว่าการมีร่างทรงเนี้ยมีไว้เพื่อจรรโลงโลกมีไว้เพื่อช่วยผู้คนที่มีองค์ด้วยกันนอกจากมีองค์ด้วยกันแล้วยังไม่พอ ยังสำหรับแก้ปัญหาให้กับคนที่ไม่สามารถติดต่อกับโลกของวิญญาณโลกที่เกี่ยวกับกรรมได้และสามารถแก้ไขโลกกรรมที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตภาระหน้าที่
หรือว่าเป็นโรคกรรมอยู่แล้วเนี่ยอยากจะรักษาให้หายขาดแล้วก็ร่างทรงก็ช่วยได้นะคะ
ครับนะเอาละเดี๋ยวผมจะทำการบูชาองค์เทพก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ
ตติยัม
ปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระพรหมหาเทวาคามามิหังพระมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกามโอปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหังโอม
นะโม
อิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมเธอเตยมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตาเตยมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมเอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะคงคาอิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคามามิหังโอมนะโมนารายนามาภวันตุเมเธอเตยมปินะโมนารายนามาภวันตุเมตาเตยมปินะโมนารายนามาภวันตุเม
อิติสุขโตอะระ
หังพุทโธนะโมพุทธายะ
ปฐวี
คงคานารายนามามหาเทวาคามามิหังอ่ะนะ ก็เอาไปว่าใครที่ต้องการตรวจองค์ตรวจเทพก็ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับ วันนี้เราก็มาคุยกันถึงเรื่องว่ามีร่างทรงไว้เพื่ออะไรมาเป็นร่างทรงเพื่ออะไร นะทำไปเพื่ออะไรนะได้อะไรขึ้นมาจากการที่มาเป็นร่างทรงคนทรงทั้งหลาย มีคนถามผมว่า ใจของคุณเนี่ยอยากมาเป็นร่างทรงกันไหมไม่มีใครอยากเป็นนะครับ แต่ว่า ถ้าขาดพวกร่างทรงแล้วเราจะไม่สามารถสื่อสารกับโลกวิญญาณไม่สามารถที่จะกลับไปแก้กรรมเก่าได้แก้กรรมเก่าในที่นี้หมายถึงว่าทุกคนมีบุพกรรมแห่งการเกิดการตาย มีบุพกรรมแห่งการสร้างกรรมชั่วกรรมดีหรือไม่ดีมาในอดีตคนที่จะมาแก้เหล่าสิ่งเหล่านี้ได้ก็มีแค่เพียงพวกคนที่เป็นคนทรงหรือคนที่มีญาณบารมีแก่กล้าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นศิวะพรหมนารายณ์หรือองค์พระตรีมูรติก็ตามนะต้องกลับมาแก้ถามว่าแก้อะไรแก้ความผิดพลาดในอดีตที่เคยเกิดขึ้นแก้ยังไงคนเราเนี่ยชีวิตเดินหน้าแล้วอ่ะไม่สามารถที่จะแก้ได้แต่พวกองค์เทพคนที่มีองค์เทพทั้งหลายสมมุติว่าคุณมีกรรมในอดีตที่เกี่ยวกับการเชือดไก่เชือดอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วคุณก็มาเป็นโรคเป็นภัยเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคไตโรคตับโรคอะไรทั้งหลายเนี่ยเราเนี่ยถามว่ามันเป็นเพราะอะไรมันเป็นจากการที่เราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ค่ะ
จึงต้องมีคนที่มีองค์ทั้งหลายหรือมีญาณทั้งหลายเนี่ยกลับมาถามว่ามันแก้ได้ไหมมันแก้ไม่ได้เต็ม
อืม
100% แต่อย่างน้อยมาขอให้มันรู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไรขึ้นมาเราถึงเราจะแก้ไม่ได้ทั้งหมด
เอาเป็นว่าสื่อสารกันได้เสร็จแล้วก็สามารถต่อรองกันได้ว่าถ้าเกิดทำบุญไปให้เนี่ยจะเลิกเอาคืนเราก็จะทำให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนั้นได้
ก็ที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดมาเนี่ยผม
ลองยกตัวอย่างไหมคะอาจารย์ทอปเรื่องที่เชือดไก่อะ
มันเชือดไก่อันนี้เรื่องจริงนะแม่ผมเนี่ยเป็นคนแกไก่มันชอบแอบมากิน
สมัยเด็ก
มันชอบมากินข้าวเปลือกเสร็จแล้วแม่ผมเขาก็ไม่อยากให้ไก่มันกินเขาก็โมโหมันเขาก็เลยจับมันมารัดคอเอาเชือกรัดคอมันพอรัดคอเสร็จแกก็ตีมันจนตายนะมันก็เลยเป็นบุพกรรมเวรกรรมกันมานะจนสุดท้ายแม่ผมไส้ติ่งแตกนะก่อนจะไส้ติ่งจะแตกเนี่ยแกก็เจ็บปวดอยู่หลายวัน3 วันมั้งเสร็จแล้วแกอดทนแต่สุดท้ายมันทนไม่ได้พอทนไม่ได้เสร็จด้วยความไม่รู้
มีพี่คนหนึ่งไงคะอาจารย์ทอปพี่คนหนึ่งอะ
มีพี่คนหนึ่งแกเป็นคนทรงปู่ศรีนารอดแกก็ระเบิดเทียนชัย
แกถามใครนะ
แกถามปู่ฤาษีนารอด นะเสร็จแล้วพี่คนที่เป็นคนทรงแกก็เดินมาเสร็จแกก็บอกว่าเอาเทียนมา3เล่มเอาเทียนมา3เล่มเอาธูปมา3เอาเทียนมา3แล้วก็แกก็สอดแล้วแกก็จุดธูปแล้วธูปนั้นค่อยๆไหลผ่านเทียนไปเรื่อยๆเสร็จแล้ว เทียนนั้นก็หยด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 ลงไปแล้วเป็นรูปสัตว์ปีก ขึ้นมาบอกแม่แม่แม่เคยอ่ะไปทำอะไรสัตว์ปีกไหมแกบอกว่าเมื่อก่อนน่ะ เคยไล่ไก่ไม่ให้ไก่มากินข้าวเปลือกแล้วแกเกิดความโมโหวันหนึ่งแกก็เลยเอาเชือกรัดคอมันเสร็จแล้วเอาไม้ตีมันจนตาย
อืม
นั่นก็คือบุพกรรมที่มันเชื่อมต่อกันมา
อ่า
ถามว่าหลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงคะ
ก็เป็นไส้ติ่งแตกผ่าตัดนะ
แล้วรอดเพราะว่าพี่คนนั้นเขา
ซึ่งไม่ได้ทำบุญให้ เขาก็โดนไปด้วยคือเขาโดนไปด้วยเพราะว่าเขาเหมือนเขาไปช่วยเหมือนแทรกมือเข้าไปช่วยเสร็จแล้วไก่ก็มาบีบคอแกตอนกลางคืนมาก็คือมาแบบเป็นเหมือนมือนะเป็นเหมือนมือแล้วมีเป็นเหมือนขนไก่มันตบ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 ที่คอ คือมันเหมือนกับว่าแกช่วยเสร็จแล้วแกไม่ได้คิดค่าดูค่าอะไรไง เสร็จแล้วไม่ได้บูชาครูมันก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมา
อื
เพราะว่าพอเสร็จแล้วจะต้องทำเป็นจะต้องสวดมนต์ภาวนาเพื่อแผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับเขาเขาจะได้ไม่อาฆาตเราผมพูดตรงๆนะ
ม อ๋อแล้วแม่เขาไปทำไหมคะ
ก็แม่ผมไปทำไอ้นี่แม่ผมไปทำใส่บาตรให้เขา
อ๋อ
แต่ถึงใส่บาตรให้กรรมมันก็ไม่อาจจะลดละได้เพราะว่ากรรมส่วนกรรมบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปผมพูดตรงๆ
เขาก็ต้องเข้าโรงพยาบาลไปผ่าตัดไส้ติ่งอยู่ดีแต่ก็รอดมาได้
อืม
ใช่ไหมคะ
คือกุศลกรรมอกุศลกรรมเก่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ย พวกร่างทรงองค์เทพหรือคนทรงเนี่ยที่มีทั้งหมดเนี่ยมีหน้าที่ที่จะแก้แถลงไขถามว่ามันมีวิธีใดที่จะแก้เรื่องนี้ได้มั่งมันไม่มีทางแก้แต่ว่าอย่างน้อยการที่ทำให้เจ้ากรรมนายเวรพึงพอใจก็คือการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์การสร้างพระชำระหนี้สงฆ์หมายถึงว่าคุณเนี่ยสร้างพระขึ้นมาเพื่อเป็นที่สักการะบูชาแผ่อุทิศส่วนกุศลให้ท่าน ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
อ๋อที่เราทำอยู่ทุกวันนะ
ใช่
พระธรรมะที่พระชำระหนี้สงฆ์นะคะขอให้อานิสงส์จากการ ทำบุญ
ก็เนี่ยอาจารย์โอ้หายแล้ว
พระชำระหนี้สงฆ์นี้นะคะทำให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าได้รับบุญด้วยนะคะพระชำระหนี้สงฆ์อ่ะ
ซีด
ขอให้รับผลบุญไปทั่วกันนะ
ซีดเลยหายเลยนะซีดเลยหายเลย
โอ้โอ้โอ้ดึกได้ว่าโอ้ไม่เคยอธิษฐานเลยไงมีแต่ว่าเออยินดียินดียินดีแต่ไม่เคยพูดออกว่าแบบออกเป็นคำพูดว่าขอให้เจ้ากรรมนายเวรด้วย อะไรอย่างเงี้ย
คือเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในกายสังขารเราเนี่ยถามว่าเขาเข้ามาได้ไหมเข้าได้ถามว่าเข้าได้เพราะอะไร
อืม
เพราะมันมีกฎแห่งกรรมทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนแล้วแต่ถูกควบคุมไว้ด้วยกรรมด้วยเผ่าพันธุ์กรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเก่าเป็นกรรมเป็นแดนเกิด
อืมอืม
นะกรรมเป็นตัวกำหนดนะทำให้ว่าคนนั้นจะอยู่ดีมีสุขจะอยู่ทุกข์หรือจะอยู่อย่างไรนี่คือการกระทำในอดีตทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นนะร่างทรงองค์เทพเกิดมาเพื่ออะไรหนึ่งเกิดมาเพื่อแก้ไขเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาเพื่อตักเตือนเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อแสดงให้โลกได้รู้ว่า สวรรค์นรกมีอยู่จริงแต่แค่เพียงว่า ต้องใช้มนุษย์ในการสื่อแต่มนุษย์อาจจะมองไม่ได้มองด้วยตาภายนอกมองไม่เห็นแต่ต้องมองด้วยใจอธิสมานกายอธิสมานกายนี่คือการฝึกฝนจิตการฝึกฝนจิตก็คือการนั่งสมาธิการสวดมนต์จนได้ขั้นฌานอุปจารสมาธิและจะเห็นทุกสรรพสิ่งเองโดยธรรมชาติ
ค่ะอันเนี้ยเรามีตอนนี้ขึ้นมาว่ามีร่างทรงเพื่ออะไร
ใช่ก็เพื่ออะไรก็เพื่อว่าเพื่อเอามาสื่อสารติดต่อมาช่วยคน
มาเป็นร่างทรง
เพื่อเอามาสื่อสารติดต่อช่วยคนทุเลากรรมขอทุเลากรรมได้ไหมนะขอว่าเนี่ยมีอะไรมั่งที่ต้องการแลกเปลี่ยนกัน
ร่างทรงทำอะไรได้บ้างคะ
ร่างทรงหนึ่งทำน้ำมนต์นะเสริมดวงเสริมราศีทำน้ำมนต์รักษาโรคน้ำมนต์รักษาโรคนี้จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกเป็นบารมีขององค์เทพท่านเนี่ยแหละที่สร้างไว้ในอดีตเพื่อมาเผยแผ่เพื่อมาช่วยให้เจ้ากรรมนายเวรพอกินเข้าไปเจ้ากรรมนายเวรเกิดความพึงพอใจเลยปลดปล่อยกฎแห่งกรรมออกก็แล้วแต่ว่าใครจะเป็นอะไรมันปลดล็อกในตัวมันเองได้แต่แค่เพียงว่าคนที่จะทำน้ำมนต์รักษาโรคได้หนึ่งต้องมีนิสัยเป็นคนที่ชอบภาวนาสองเป็นคนที่เจริญด้วยสมาธิสามเป็นคนที่เจริญด้วยปัญญาบารมีเมื่อเจริญสามสิ่งนี้เข้าแล้วรวมกันแล้วจะเกิดเป็นพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจะเกิดญาณบารมีชั้นสูงเกิดขึ้นเขาเรียกว่าพลังงานเป็นพลังงานแห่งความบริสุทธิ์เกิดขึ้นเป็นพลังงานจักรวาลที่อยู่ในโลกแต่แค่เพียงว่ามนุษย์เราไม่อาจมองเห็นได้ถ้าหากทำชั่วมากๆกินเหล้ามากเที่ยวมากเล่นมากสุดท้ายแล้วไม่เห็นแต่ถ้าคนที่สวดมนต์ภาวนาทุกวันทุกวันทุกวันจะเห็นแสงสว่างเหล่านี้ถามว่าเห็นเพราะอะไรเพราะมันเกิดฌานฌานคือชินชินคือสมาธิเมื่อเกิดสมาธิแล้วเกิดญาณญาณคือความอย่างรู้ว่าควรจะแก้ไขยังไงแบบไหนและองค์เทพเนี่ยถามว่ามาลงคนเพื่ออะไรเพื่อต่อบุญบารมีและเพื่อสร้างเสริมบุญบารมีไปด้วยกัน ถ้าคนที่เคยเป็นพรหมก็จะพระพรหมก็จะลงโดยธรรมชาติแต่ถ้าคนที่เคยเป็นแบบพระโพธิสัตว์องค์มหานารายณ์ก็ต้องลงโดยธรรมชาติถ้าคนเคยแบบว่าเป็นเหมือนกับเทวดาทั้งหลาย พระยังไงพระศิวะหรือพระอินทร์ก็ต้องลงโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นน่ะ
อาจจะมีเชื้อเผ่าพันธุ์มาเป็นพ่อเป็นลูกเป็นแม่กันในอดีตชาติ
เพ ราะเทวดาเนี่ยมากกว่าคนเนี่ยเป็น10 เท่านะครับไม่ใช่ร้อยเท่าพันเท่านะเป็น10 เท่าเผลอๆจะเป็น100 เท่าเอ๊ะเท่าที่พอรู้อยู่มากกว่ามนุษย์อยู่ประมาณโอ้ยเยอะเหมือนกันมากกว่ามนุษย์อยู่
มนุษย์มีน้อยกว่า
น้อยกว่า
ภพภูมิ
ทั้งหมด
สวรรค์แล้วก็นรกด้วย
แต่ที่มากที่สุดวิญญาณที่มากที่สุดก็คืออยู่ในนรกนะวิญญาณที่ทุกข์ทรมานอยากจะเกิดเป็นคนก็มีรออยู่ก็คือพวกสัตว์เดรัจฉานเพราะฉะนั้นนะเกิดมาการได้สร้างพระชำระหนี้สงฆ์หนึ่งครั้ง อานุภาพไม่ใช่น้อยๆการทำกฐินหนึ่งครั้งอานุภาพไม่ใช่น้อยๆนะเพราะว่าถือว่าได้เป็นมหาเศรษฐีแค่ทองคำเปลวแผ่นเดียว มีพ่อลูกคู่หนึ่งนั่งมองพระขี้ แต่พระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์เพราะพระธาตุกลายเป็นพระธาตุตอนหลังปรากฏว่าสองพ่อลูกนั้นเกิดความศรัทธารู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
อืม
เอาทองคำเปลวไปแปะไอ้ตรงโถขี้รู้ไหมเป็นไง
อืม
พ่อลูกนั้นอ่ะพอตายไปแล้วไปเกิดใหม่เป็นมหาเศรษฐีจากคนยากคนจนนะ <laughs> เพราะว่าด้วยอะไรรู้ไหม้
โอ
ช่วงที่เอาไอ้เนี่ยเอาทองคำเปลวแปะไปที่โถอ่ะเอาน้ำล้างเสร็จเอาทองคำเปลวแปะไปที่โถอ่ะแล้วรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
อืม
มันศรัทธาจริงๆอ่ะคือพระอรหันต์นะแบบขี้เป็นพระธาตุอ่ะ เป็นแบบแก้วใสๆใสๆคือ
โอ้ เรื่องอะไรเนี่ย
เอ้าเรื่องจริงนี่เขาเรียกว่าความศรัทธาก็เกิดมาแค่แบบว่าอะไรนะเกิด
เออ มีเรื่องแบบนี้ด้วย
มีจริงแล้วก็มีพระอรหันต์บางตระกูลนะที่ผมเคยเล่าให้ฟังอันนี้เป็นเรื่องจริง
ค่ะ
แต่ผมจะไม่บอกหรอกว่าพระองค์ไหนยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
อ่ะอ่ะ
ลูกศิษย์ไปปลงผมเสร็จแล้วอ่ะท่านบอกให้เอาผมเนี่ยไปฝังปรากฏฝังเสร็จใช่ป่ะ ลูกศิษย์คนนั้นอ่ะเขาจำได้ว่าฝังตรงไหนเขาเอาไปเอาไอ้นี่เอาจอบขุดขึ้นมา
เวลาเท่าไหร่คะผ่านไป
7 วัน
อ่า
พอขุดขึ้นมาเชื่อไหมเป็นอะไรเป็นเกล็ดแก้วๆใสๆอ่ะแล้วเอาใส่โหลอ่ะเอาไปไหว้เองอ่ะแล้วเสร็จแล้วมีครั้งหนึ่งผมถามพี่พี่มาบวชที่นี่เพื่ออะไร
อืม
แกบอกว่ามีสิ่งหนึ่งมันแทงใจดำลงมาแก
อ่า
ก็หยิบ โหลพระธาตุขึ้นมาแล้วแกก็ให้ดูลงไป
อืม
ขณะที่มองลงไปแกพี่นี่มันแก้วใสๆเนี่ยบอกเนี่ยแหละนี่คือเหตุผลที่ข้าต้องมาบวชเพราะข้าอยากจะเจอกับ พระอรหันต์มานานแล้วท่านพูดคำนี้ เพราะฉะนั้นน่ะผมบอกได้เลย
บอกได้ไหมบอกได้ไหม
ไม่บอกพูดไม่ได้มันเป็นเรื่องของข้างบนเขานะการพูดไปก็เท่านั้นแหละนะ
พระสงฆ์ไม่ใช่เหรอ
เป็นอรหันต์แล้วเป็นอรหันต์เนี่ย3 วันแรกแล้วที่บวชแล้วนะเนี่ยที่เรามาพูดเราก็พูดไปงั้นๆแหละผมไม่อยากบอก
ดังด้วยใช่ไหม
ดัง
ใช่
แต่ลูกศิษย์แอบไง
เออลูกถ้าคือถ้าเกิดลูกศิษย์เขามาฟังอะเขาจะรู้เลยว่าเป็นพระองค์ไหนนะคะ
นะโดยที่มีท่าน
รูปไหนเพราะเป็นพระสงฆ์
ผมบอกได้เลยว่า อรหันต์มีจริงในโลกแล้วก็การที่เราทำไมเราต้องมาเป็นคนทรงเนี่ย
อื ม
เป็นสื่อญาณสัมผัสบารมีชั้นสูงนะเอาละก็ถามว่าคนทรงเกิดมาเพื่ออะไรหนึ่งมาเพื่อจรรโลงโลกสองเพื่อช่วยปลอบประโลมโลกสาม เพื่อที่จะสงเคราะห์สัตว์โลกทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ที่มีปัญญาพอที่จะเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้และเพื่อที่จะสร้างกุศลไปด้วยกันนะคือพูดง่ายๆเทวดาเทพพรหมเขาก็อยากเอาลูกหลานนะขึ้นไปอยู่ข้างบนด้วยแต่ว่าลูกหลานคนไหนมีปัญญาก็มารับเอาขันไปซะลูกไหนคนไหนไม่มีปัญญาอยากวนเวียนอยู่ในโลกอยากเป็นเดรัจฉานอยากเป็นเปรตก็ลงไปนะก็ไม่ต้องมารับแค่นั้นเองเรื่องมันก็มีแค่นี้แหละนะถ้าพูดจริงๆก็คือบุญต่อบุญสวรรค์ต่อสวรรค์พรหมต่อพรหมนะสร้างบารมีไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเกิดเข้าใจเรื่องร่างทรงองค์เทพว่ามีไปเพื่ออะไรเนี่ยคุณจะเข้าใจเลยว่า
อืม
สายบุญเนี่ยมีมานานแล้วมีมาเพื่อจะลงโลกมีมาเพื่อสร้างบารมีก่อบารมีสร้างบุญสร้างกุศล ถ้าไม่มีพระนารายณ์ก็จะไม่มีพระโพธิสัตว์ถ้าไม่มีท่านท้าวมหาพรหมก็จะไม่มีพุทธเจ้ามาสอนมนุษย์
ค่ะ ค่ะ
พระพุทธเจ้ากะเข้านิพพานตั้งแต่ตอนแรกที่ตรัสรู้เลย
อืม
<laughs> นะเสร็จแล้ว
เอ่อ
อาจารย์โอมีอะไรจะถาม
ร่างทรงมีหน้าที่รับขันครูด้วย
ร่างทรงเนี่ยมีหน้าที่จรรโลงโลกแต่ต้องขันครูก่อนรับขันครูก่อนถ้าไม่รับสุดท้ายมันก็อยู่ไม่ได้อยู่วันยังค่ำแหละผมเห็นมาเยอะพวกที่เก่งๆมันไม่มีครับนะมันมีแค่เพียงว่าต้องรับกับสายเทพด้วยกันถึงจะดีนะอย่ารับกับสายจอมหมังเวทแล้วมันจะร้อน ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่
อ่ะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะ
ได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ